อัตโนประวัติ พระราชนิโรธรังสี คัมภีรปัญญาวิสิทธิ์ หลวงปู่เทศเทศรังสีเสนอ ตอนที่4เรื่อง ความกดดันของกลียุค ทำให้ใจหันเหไปได้เหมือนกัน และพบพระอาจารย์สิงห์ หลวงปู่เทศเทศรังสี ได้บันทึกชีวประวัติของท่านต่อไปอีกว่า ในระยะนี้ บ้านเมืองแถบนี้เกิดโจรขโมยลักโคกระบือ มีอันธพาลเต็มไปหมดทั่วบ้านทั่วเมือง แม้แต่เด็กขนาดอายุราว10 ขวบ และผู้หญิง ก็หัดเป็นขโมยกัน เจ้าหน้าที่อ่อนแอชาวบ้านต้องพึ่งตัวเอง แต่ละบ้านต้องเลี้ยงสุนัขเป็นฝูง กลางคืน ต้องผลัดเปลี่ยนกันอยู่เวร เมื่อโคกระบือถูกขโมยไป เจ้าของตามไปไถ่ถอน มันจะต้องเรียกค่าไถ่ เอาอย่างมันมีเอกสิทธิ์ทีเดียว ถ้าใครใจเด็ดตามล่าเอาอย่างล่าสัตว์ในป่าแล้ว คนนั้นจะค่อยมีความสุขหน่อย การทำแบบนั้นเจ้าหน้าที่ก็ดูเหมือนจะชอบใจ และสนับสนุนเสียด้วยซ้ำไป เราตัวนิดเดียวก็อยากดังกับเขาบ้างแต่ไม่ใช่อยากดังเป็นนักเลงทางขี้ขโมย มันอยากดังด้านปราบขี้ขโมย ในใจมันคิดคำนึงอยู่เสมอว่า ทำอย่างไรหนอเราจึงจะเหนียวจนฆ่าด้วยอาวุธไม่ตาย แล้วจะมาปราบปรามไอ้เจ้าพวกนี้ให้ราบคาบไปจนสิ้นซากเสียที ในขณะนั้นมีพระขี้คุยองค์หนึ่ง ซึ่งเรากำลังอุปถากอยู่นั้น ภูมิลำเนาเดิมท่านอยู่บ้านม่วงไข่ อำเภอวานรนิวาส ติดต่อกับอำเภอบึงกาฬท่านคงแทงใจเราถูกทีเดียวจึงพูดว่า ออกพรรษาแล้ว มาไปกับฉัน ที่บ้านฉันมีสารพัดทุกอย่าง ต้องการตะกรุดเอ่ยว่านเอ่ย หรือสรรพเครื่องคงกระพันทุกอย่างของฉันมีพร้อม เราดีใจพร้อมด้วยชายหนุ่มใหญ่3 คน คือพี่ชายของเราคนหนึ่งกับเพื่อนๆเขาอีก2 คน4ทั้งตัวเราซึ่งเป็นเด็กกว่าเขา ออกพรรษาแล้วได้ติดตามท่านไปจนถึงบ้านเดิมของท่าน พอไปถึงแล้วตายที่ไหนได้กลายเป็นพระที่เทศหล่อให้พวกเราไปส่งท่าน ชาวบ้านแถบนั้นไม่มีใครนับถือเลย ท่านบวชแล้วสึกบวชแล้วสึกตั้งหลายครั้ง ตอนหลังสุดได้ทราบข่าวว่า สึกออกไปมีเมียแล้วสูบฝิ่น ทั้งผัวทั้งเมีย สองหนุ่มใหญ่ที่ไปด้วยเขาพยายามอ้อนวอนขอเรียนและขอของดีต่างๆท่านก็พูดกลบเกลื่อนไปไปมามาอ้างโน่นอ้างนี่แก้ตัวพอพ้นไป เมื่อถามพระที่อยู่วัดนั้นจึงได้ความจริงว่า ท่านไม่มีของดีวิเศษวิโสอะไรดอกแต่ท่านเป็นคนช่างพูด พวกเราอยู่ด้วยท่านราว10 วัน จึงได้พากันลาท่านกลับด้วยความผิดหวัง ในขณะที่อยู่ด้วยท่านนั้นท่านจะรบเร้าให้พวกเราหาปลาไหลมาให้ฉันทุกวัน ปลาไหลท่านชอบนักปลาอื่นท่านก็ไม่ชอบ พวกเราเดินทางกลับ3 คืนจึงถึงบ้าน โดยเฉพาะตัวเราแล้วรู้สึกละอายแก่ใจมากเพราะที่ตั้งเจตนาไว้ว่า ออกจากบ้านไปครั้งนี้จะไปแสวงหาเรียนวิชาคงกระพันเอาให้เชื่อมั่นในใจว่า เราจะไม่ยอมตายด้วยศัตราวุธของคนอื่นแล้วจึงจะกลับบ้าน เมื่อกลับมาถึงบ้านเพื่อนๆเขาพากันพูดสับหยอกต่างๆนานายิ่งละอายเขามากก็ดีเหมือนกันมันเป็นเหตุให้เราหายจากความเชื่องมงายในเรื่องเครื่องรางของขลัง ตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งบัดนี้ ใครจะมาพูดว่าดีอย่างไรอย่างไรในใจมันเฉยเอาเสียเลย สมัยเมื่อเป็นสามเณรเพื่อนๆเข้ามาชวนให้ไปเรียน ขนาดเขาจะออกค่ายกครูให้และรับรองให้ทดลองเอาเลยใจมันก็ไม่ยอม นับว่าเป็นโชคดีของเราอย่างยิ่ง เราเกิดมาในสกุลที่มีศีลธรรม และได้รับการอบรมอยู่ในวัดกับพระที่นับได้ว่าเป็นพระ เมื่อสิ่งแวดล้อมมันบีบบังคับจึงทำให้ใจของเราหันเหไปในทางที่เลวแต่สิ่งที่เลวที่เราต้องการนั้นก็ไม่สมประสงค์ หากสิ่งนั้นเป็นไปตามความปรารถนาแล้วป่านนี้ตัวของเราก็ไม่ทราบว่าจะเรียกว่าบุญกรรมนำส่งหรือบุญวาสนาช่วยรักษาไว้ก็ว่าได้การออกจากบ้านไปทางไกลในชีวิตของเราครั้งนี้เป็นครั้งแรก ขณะที่เราพากันอยู่บ้านม่วงไข่นั้น กำลังเริ่มข่าวสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจะระเบิดใครมาวัดก็พากันเล่าแต่เรื่องสงคราม เราคิดถึงบ้านน้ำตาร่วงทุกวัน บางวันนอนดึกกว่าจะหลับคิดถึงพ่อแม่มาก เมื่อเรากลับมาถึงบ้านแล้วก็ปฏิบัติพระในวัดเช่นเคย เว้นแต่เราไม่นอนวัดประจำ ตอนนี้เราทำหน้าที่เป็นไวยาวัจกร ติดต่อพระกับชาวบ้านได้เป็นอย่างดีมาก ชาวบ้านทุกคนก็ดูเหมือนจะชอบใจเรามากขึ้นเพราะใช้เราคล่อง ประกอบด้วยขณะนั้นเรากำลังแตกเนื้อหนุ่มเขาทั้งใช้ทั้งสับหยอกไปในตัวด้วย เราเข้าวัดสนิทติดต่อกับพระเณรมาเป็นเวลายาวนานประมาณ6 ปี แต่ไม่เคยมีพระองค์ไหนจะสอนให้เรารักษาศีลห้าศีลแปดที่จริง ก็น่าเห็นใจเหมือนกันเพราะพระสงฆ์ในสมัยนั้นขาดการศึกษาเอามากๆทีเดียว เมื่อปีพุทธศักราช 2459 พระอาจารย์สิงห์คันตยาคโมกับพระอาจารย์คำ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตเถระ ได้เดินรุกขมูลไปถึงบ้านนาสีดาเป็นองค์แรก ทั้งที่พระในวัดนั้นก็มีอยู่แต่ท่านไปขอพักอยู่ด้วย คล้ายๆกลับว่าท่านมุ่งจะไปโปรดเรา พร้อมด้วยบิดาเราก็ได้ เมื่อท่านทั้งสองไปถึง เรากับบิดาของเรา ก็ได้ปฏิบัติท่านด้วยความเคารพและเลื่อมใสเป็นอย่างดียิ่ง เพราะเห็นปฏิปทาของท่านผิดแผกจากพระกรรมฐานคณะอื่น โดยเฉพาะท่านสอนเราในข้อวัดต่างๆเช่น สอนให้รู้จักของที่ควรประเคนและไม่ควรประเคน ท่านสอนภาวนาบริกรรมพุทโธเป็นอารมณ์ จิตของเรารวมได้เป็นสมาธิ จนไม่อยากพูดกับคนเลย เราได้รับรสชาติแห่งความสงบในกรรมฐานภาวนาเริ่มแรกจากโน่นมาไม่ลืมเลย เมื่อไปเรียนหนังสือเป็นสามเณร กับหมู่พวกมากๆเวลากลางคืนอากาศเย็นสงบดี เราทำกรรมฐานของเราอยู่คนเดียวหามีใครรู้ไหม ท่านมาพักอยู่ด้วยเราราว2 เดือนเศษ ทีแรกท่านตั้งใจจะอยู่จำพรรษาณที่นั้นแต่เนื่องด้วยท่าน มีเชื้อไข้ป่าอยู่แล้ว พอมาถึงที่นั้นเข้าไข้ป่าของท่านยิ่งกำเริบขึ้น พอจวนเข้าพรรษา ท่านจึงได้ออกไปจำพรรษาณที่วัดร้างบ้านนาบง ตำบลน้ำมงอำเภอท่าบ่อ เราก็ได้ตามท่านไปด้วยในพรรษานั้น ท่านเป็นไข้ตลอดพรรษา ถึงอย่างนั้นก็ตาม ในเวลาว่าง ท่านยังได้เมตตาสอนหนังสือและอบรมเราบ้างเป็นครั้งคราว จวนออกพรรษา ท่านจะมีความรู้สึกภายในใจของท่านขึ้นอย่างไรก็ไม่ทราบ ท่านบอกว่า ออกพรรษาแล้วจะต้องกลับบ้านเดิมแล้วท่านถามเราว่า เธอจะไปกับเราด้วยไหม ทางไกล และลำบากมากนะ เราตอบท่านทันทีว่าผมไปด้วยครับ ยังอีกไม่กี่วันจะออกพรรษา เราขออนุญาตท่านกลับบ้านไปลาบิดามารดา ท่านทั้งสองมีความดีใจมากที่เราจะไปด้วยอาจารย์ รีบเตรียมดอกไม้ธูปเทียนให้เราเพื่อขอขมาบิดามารดา คืนวันนั้น เราขอขมาบิดามารดาแล้วไปขอขมาญาติผู้เฒ่าผู้แก่จนถึงทั่วทั้งหมด เมื่อเราไปหาใครทุกคน พากันร้องไห้เหมือนกับเราจะไปลาตายนั่นแหละ เราเองก็ใจอ่อน อดน้ำตาร่วงไม่ได้ รุ่งเช้ามารดาและป้า ได้ตามมาส่งถึงอาจารย์ พากันนอนค้างคืนหนึ่ง วันนั้นเป็นวันปวารณาออกพรรษารุ่งขึ้น ฉันจังหันแล้ว ท่านอาจารย์พาเราออกเดินทางเลย ตอนนี้ป้าและชาวบ้านที่นั่นพากันมารุมร้องไห้อีก